สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู Komatsu หรือว่าไอ้หนุ่มซามูไรหนุ่มแก่นะพี่น้อง Komatsu พี ซี สองร้อยขีดเจ็ด อ้าขีดเจ็ดนะเนี่ย ไม่ค่อยเจอน้องขีดหกขีดเจ็ด กำเนิดเกิดที่ ญี่ปุ่น อ่ะ ฟุโซตั้งรับครับ สิบเจ็ดปี ยังแจ๋วครับ สวัสดีครับ สิบเจ็ดปีรุ่นเจ็ด โอ้รุ่นเจ็ดกับรุ่นแปดเนี่ย แม่จะเทียบกันนะพี่น้อง รุ่นแปดนี่เป็น เอ็ม ศูนย์ เนาะ ในรุ่นเจ็ดก็ เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์ สอง อี ขีดสอง เป็นหกสูบนะครับหกสูบเทอร์โบ Direct Injection เอ้หัวฉีดน่าจะไฟฟ้านะ เป็นเครื่องคัมมินนะพี่น้อง เอา เอ้คันนี้นี่สองหนึ่ง เอาฟุโซครับ ไฟเตอร์ไฟเตอร์ อย่างแปดสบายมาก เปิดบ่อใหม่พี่น้องบ่อเล็กๆเพื่อเก็บน้ำ ยี่สิบตันกับแปดร้อยกิโลสำหรับรุ่นเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบพลังม้าวัดรอบเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีโอ้วัดวัดรอบเครื่องต่ำนะครับ ไม่ถึง สองพัน นะรุ่นเจ็ดเนี่ย เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์สอง อี สอง เครื่องยนต์ tier สองครับนะ ก็จะเอ๊ถ้าเทียบก็ถือว่ารุ่นเจ็ดนั้นถือว่าใช้ดีนะ อ๋อซีรีส์ห้าร้อยครับ โอ้เมื่อกี้นี่ โอ้ เมื่อกี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยตัวเก่าใหญ่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วครับ ใบแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัว นิ่มๆครับ สำหรับดิน โอ้ดินขาวออกดาน สวยครับดินสวยมากเลย กำเนิดเกิด สองพันหก นะครับ สองพันหก ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสาม เนาะ โอ้ เอ้ เจ โอ แปด ซี ครับ สองหนึ่งศูนย์ ซีรีส์ ห้าร้อย ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก โอ้ ใส่เต็มบล็อกเหมือนกันนะ อากาศร้อนครับ เปิดฝาเครื่องทำงานเลย อย่าง <laughs> นี้เย็นดีครับ เย็นดี ยี่สิบตันกับ แปดร้อย กิโล สิบเจ็ด ปี ก็ยังเปรี้ยอยู่ ยังโอเคครับ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลวัตต์ บุงกีห้าฟัน โอ้ มือมามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก ดูใกล้ๆก็ใหญ่ครับนะ เสียงกระหึ่มเหมือนกัน หนึ่งหมื่นสามพัน ชั่วโมงครับ ชั่วโมงการบิน เอ๊ะ มันใช่ไหมนะ เพราะว่ารถคันนี้น่าจะ ถอยมามือสองครับนะ แกะเก่านอกมาหรือเปล่านะ ประมาณนั้นครับ เก่านอกหรือเก่าไทย เครื่องยนต์ก็รหัสเขามีดี เอส เอ เอ ครับนำหน้า รุ่นเจ็ดเสร็จนะครับ รุ่นเจ็ดก็มีตะแกรง รุ่นเจ็ดรุ่นแปด แปดธรรมดา แปด เอ็ม โอ แล้วก็รุ่นสิบครับ ประหยัดดีครับ เมื่อเช้านี่เติมเชื้อเพลิง อ่า สี่ สี่แกลลอนครับ แกลลอนไฮดรอลิก ก็ เห็นบอกว่าหมดไปแล้วสอง สอง สองขีดแต่เหลืออีกขีดหนึ่ง ก็ ประหยัดดีครับ ไม่ฟังเสียงนะ กระหึ่มมากระหึ่ม รอรถดำครับ รอรถดำอยู่ ตรงนี้เปิดบ่อแล้วก็เอาไว้รถ เอาไว้ใช้ครับ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมี แรงครับ ขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วย Komatsu พี ซี สองร้อยขีดเจ็ด นะครับ ไม่ค่อยเจอ สภาพยังรอทีเดียวครับ สิบเจ็ด ปี <laughs> ถือว่า ยังใช้งานแล้วก็ยังลุยงานได้อีกยาวไกลครับ ช่วงล่างนี่ไม่มีผุเฟรมยังเปรี้ยครับนะ เกลียวยังแน่นอยู่ แอร์ยังเย็น ระบบยังเต็มอยู่ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ